วัดดีที่คนลืม
สัปดาห์นี้ผมมาที่เมืองสองแควหรือจังหวัดพิษณุโลกนี่เอง หากเอ่ยถึงที่นี่ ผมขออนุญาตพาทุกท่านมาเที่ยวที่วัดจุฬามณีครับ เพราะวัดแห่งนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากครับ วัดจุฬามณีตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก สร้างขึ้นเมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดครับ กรมศิลปากรสันนิษฐานว่าอาจสร้างขึ้นก่อนสมัยกรุงสุโขทัย เนื่องจากศิลาแลงที่นำมาสร้างพระปรางนั้น มีลักษณะคล้ายกัน แต่มีขนาดเล็กกว่า แม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะยังไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยไหน และใครเป็นผู้สร้าง แต่กรมศิลปากรก็คาดคะเนว่าน่าจะมีมาก่อนตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีนะครับ ที่สำคัญพระปรางที่ผมอยู่นี่มีความโดดเด่นเป็นพิเศษกว่าพระปรางที่อื่นในเมืองไทยครับ เพราะปรากฏรูปปั้นลวดลายหงส์หาชมได้ยากมากนะครับ ภายในซากพระวิหารเก่ายังปรากฏรอยพระพุทธบาทไว้ให้สักการะบูชาครับ วัดแห่งนี้ยังมีพระพุทธรูปโบราณที่อยู่คู่วัดมาอย่างยาวนาน และเป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองสองแควถึงสามองค์ครับ ประกอบด้วยหลวงพ่อเพชร หลวงพ่อขาว และองค์หลวงพ่อดำครับ
วัดจุฬามณีเป็นวัดที่มีการบูรณะขึ้นมาโดยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถในปีพศสองพันหก ก็ใครขอเชิญชวนญาติโยมถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาทางจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็แวะชมวัดจุฬามณีซึ่งเรามีโบราณสถานที่ทางกรมศิลปากรได้บูรณะปฏิสังขรณ์ปรับปรุงขอเจริญพร
คุณผู้ชมครับ วัดจุฬามณีแห่งนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากนะครับ ก็เพราะว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาได้ทรงผนวดณที่แห่งนี้พร้อมกับเหล่าบริวารมากถึง หนึ่งพันหกร้อย คนครับ และพระองค์ทรงโปรดให้บูรณะสร้างวัดขึ้นมาใหม่ครับ สังเกตได้จากใบเสมาคู่ ซึ่งหมายถึงพระมหากษัตริย์เป็นผู้มาสร้างครับ